หน่วยที่หก การสร้างความสัมพันธภาพในการปฏิบัติงานอาชีพร่วมกับผู้อื่น รายวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืน สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่หกนี้จะประกอบด้วย ความหมายของสัมพันธภาพ การพัฒนาสัมพันธภาพที่ดี การสร้างความสัมพันธภาพในการปฏิบัติงาน พื้นฐานการสร้างความสัมพันธภาพในการปฏิบัติงานอาชีพร่วมกับผู้อื่น การสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลและชุมชน ปัจจัยสำคัญในการสร้างสัมพันธภาพ ความหมายของสัมพันธภาพ ก่อนอื่นที่จะรู้เรื่องความหมายของสัมพันธภาพมาเรียนรู้เรื่องของมนุษยสัมพันธ์ก่อน มนุษยสัมพันธ์ human relation มาจากคำสองคำก็คือคำว่ามนุษย์กับสัมพันธ์ มนุษย์ human ก็หมายถึงผู้มีจิตใจสูง ซึ่งลักษณะความเป็นมนุษย์พิจารณาในด้านพฤติกรรม การแสดงออก จิตใจ ความรู้สึก วิธีคิด ซึ่งแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่น สัมพันธ์ relation หมายถึงการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน ผูกพันกัน การอยู่ร่วมกัน สรุปมนุษยสัมพันธ์ก็คือ ความสัมพันธ์ relationship ระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคลในหน่วยงาน ในลักษณะที่มุ่งให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความร่วมมือ สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างกัน สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีความสุข ความหมายของสัมพันธภาพ สัมพันธภาพ rapport หมายถึง กระบวนการนำสัมพันธภาพที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำความรู้จักกัน ติดต่อสัมพันธ์สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมกัน บุคคลที่สัมพันธภาพกันจะได้รับผลกระทบจากกันและกัน การพัฒนาสัมพันธภาพที่ดี หนึ่ง ความเอาใจใส่ สอง ความไว้เนื้อเชื่อใจ สาม การยอมรับนับถือ สี่ การมีส่วนร่วมและการแบ่งปัน ห้า การมีความยืดหยุ่น หก ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หลักทั่วๆไปในการสร้างความสัมพันธ์ หนึ่ง มีความจริงใจ สอง มีความรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น สาม รู้จิตรู้จักจริงใจกับผู้อื่น สี่ มีมารยาทสังคม ห้า มีความเป็นกันเอง การสร้างสัมพันธภาพในการปฏิบัติงาน หนึ่ง การทักทายหรือการพูดคุยทุกครั้งที่ได้พบเจอกัน สอง การแบ่งปันสิ่งต่างๆร่วมกัน สาม การหากิจกรรมหรือสิ่งที่สนใจทำร่วมกัน สี่ การแสดงความคิดเห็นหรือให้คำปรึกษา ห้า การแสดงออกถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน พื้นฐานการสร้างความสัมพันธภาพในการปฏิบัติงานอาชีพร่วมกับผู้อื่น หนึ่ง การเข้าใจตนเองก่อน สอง มนุษย์เรามีความเหมือนกันและแตกต่างกัน สาม การติดต่อสื่อสาร สี่ การยิ้มทักทาย ห้า การช่วยเหลือหรือการเอื้อเฟื้อต่อกัน การสร้างสัมพันธภาพกับบุคคลและชุมชน การสร้างความสัมพันธภาพกับบุคคล Building Rapport หมายถึง การติดต่อเกี่ยวข้องกันระหว่างบุคคล เพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน เกิดความร่วมมือร่วมใจในการทำกิจกรรม ให้บรรลุเป้าหมายและการดำเนินชีวิต อยู่อย่างร่วมกันอย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลต่อบุคคลในองค์กร หรือการที่บุคคลหนึ่งสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกัน เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา การสร้างความสัมพันธภาพกับชุมชนหมายถึง ความสามารถในการดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมหรือชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีความเข้าใจตนเองและผู้อื่น อันจะนำมาซึ่งความร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่มีจุดประสงค์ร่วมกันให้เกิดความสำเร็จ โดยมีความสุขกับทุกฝ่าย ปัจจัยสำคัญในการสร้างสัมพันธภาพ หนึ่ง ทรัพยากรมนุษย์ Human Resource สอง การสื่อสาร Communication สาม ทัศนคติ Attitude สี่ สภาพแวดล้อมในการทำงานและวัฒนธรรมองค์กร Working Environmental and Organization Culture ห้า การเคารพและเชื่อถือซึ่งกันและกัน Respect หก การทำงานเป็นทีม Teamwork จบหน่วยที่หก การสร้างความสัมพันธภาพในการปฏิบัติงานอาชีพร่วมกับผู้อื่น รายวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ